สวัสดีครับวันนี้ เราก็จะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะไป MBK เพื่อจะไปดู น้องเหนือ เขาแข่งประกวดเต้นนะครับ มาดูสมาชิกที่ไปวันนี้บ้างครับ
ฮะ
ชื่ออะไรบ้าง
ไม่ตัก
ชื่ออะไร
เอ้าเราถ่ายไปทางนี้แน่เลย อ้าวสวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ รูม
ลองอธิบายนะครับ เราจะไปไหนกันบ้างวันนี้
วันนี้เราจะไปที่ MBK กันค่ะ ชั้น 6 เนาะเป็น MBK ชั้น 6 เพื่อที่จะไปดูเหนือนะคะ แข่ง cover dance เพลงอะไรนะ boommayah
แต่วันนี้เราจะมาถ่ายแบบ พิเศษกว่าเดิมก็คือเราจะถ่ายเป็นสองจอนะครับ ว้าว ดูบ้างว่า เบื้องหน้ากับเบื้องหลังเราทำอะไรอยู่
ว้าว ว้าว
งั้นเราก็ไปเจอกันที่นั่นเลยนะครับบ๊ายบาย
우리 돌아오지 말자.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานแข่งที่ MBK ชั้น 6 เราแข่งทีมที่เท่าไหร่ 21 21 โอเคโอเค อันนี้ชื่อกะลำชื่อเหนือ นี่ชื่อพลอย อันนั้นชื่อว่าอีกคนนึง อันนี้ผู้จัดการคนใหม่ อ้าวแล้วแบตมึงอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะกำลังมาเชียร์นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย เย้
ตอแหลมากเลย
เย้ เย้ มึงรีบกลับมาละกัน โอเค บ๊ายบาย เนี่ย โอ๊ยไม่ได้ยิน ตอนนี้จะเริ่มทีมแรก ตอนนี้จะเริ่มทีมแรกแล้วค่ะ ขอโทษที่เสียงดังค่ะ สู้ไหม สู้ไหม สู้ สู้ สู้ไหม สู้ เย้
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถเมล์แล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปยัง เราจะไปที่ไหนครับ
ไปยัง MBK
ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวสยามแล้วนี่ นี่เลย เหมือน เหนือจะแข่งกี่โมงนะ
เที่ยง
เที่ยงครึ่งประมาณนี้นะครับ
ประมาณเที่ยง
เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ตอนนี้เริ่มวงแรกแล้วนะทุกคน
เราต้องเน้นขายขำโอเคปะ
ไม่ได้เราต้องคิดเขามาแล้ว เอาหายไปเจอ แบบ เขาตกใจหมดเลย เขาสวยมาก Oh my god
คนเรามาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายครับ
เหนือหาเหนือไม่เจออ่ะ
เหนืออยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังปะ
เหนือกันบ้าเผื่อเหนืออยู่ฝั่งนู้น
เออไป เราจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะทุกคน
ไม่เหนืออยู่ไหนวะ มุกช่วยดูให้หน่อยเปิดเพลง ลืมหยิบมาแต่
เนี่ย
อ่ะ อ่ะยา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 
คิวเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อ่ะเกือบ10แล้วมั้ง ทีมแรกเต้นดีมาก
โอเคเดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้
แบ็คเมมเบอร์ก็
เจอกันด้านหน้า
ฟัง
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็เจอกับเหนือเรียบร้อยแล้วไหนเหนือ
ได้สอง
เตรียมใจมาพร้อมยัง พร้อมยัง
เฮ้ยทำไมกล้องนี้คิ้วสวยอ่ะ
เอ้ยก็กล้องมันสวยอะครับน้องๆเตรียมใจมาพร้อมยังพร้อม
ไม่พร้อมแต่พร้อม
ไม่พร้อม ไม่พร้อมแต่สู้สู้ ไม่พร้อมแต่สู้สู้ พอยังพร้อมพร้อมอยู่
หัวหน้าวงเชียร์แล้ว
วัน หัวหน้าวงพร้อมเปล่า ตื่นเต้นแทนอ่ะไม่รู้ทำไมไม่ได้แข่งนะแต่ว่าตื่นเต้นแทนมากๆเลยอ่ะ
นี่ไงเองก็ขึ้นไปเต้นเลยอะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่ทุกคนขึ้นแข่ง เหี้ยกระโปรงมัน ไปเรื่อยๆไม่ต้องมาดูกูไปเรื่อย อุ้ยจะชนกัน เรียบร้อย
เป็นไงเป็นการจ้า
คนคนหนึ่งไปเนี่ยอีกคนหนึ่งอยู่ที่ โอ้โห my god
ดูสีหน้าพวกเขาครับ
กับคู่แข่งที่ใช้เพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันนะ
ว้า
แล้วก็ติดกันด้วยครับทุกคน
Blackpink in your area. Blackpink in your area.
ครับเหนือก็ได้อะไรนะ cover dance เสร็จ
ได้ cover dance เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว อยากถามความรู้สึกเป็นไง
ความรู้สึกความรู้สึก ไม่พ่อมึงมันไม่มี
มันก็สนุก มันก็สนุก มันสนุกมากค่ะ ชอบ สนุกมากแต่มันเหนื่อยเออเออแต่มันเหนื่อยค่ะ
หลายช่องค่ะหลายช่องหลายช่องหลายช่อง
มันเหนื่อย มันเหนื่อยมากท่อนสุดท้ายอะฮะ
เหนือตรงไหนครับ เหนือตรงไหนครับ
เหนื่อยตอนท่อนสุดท้ายค่ะ ท่อนสุดท้ายก็แบบคอแห้งปากแห้งเหมือนไม่มีอะไร
ท่อนสุดท้าย
ไม่มีน้ำอ่ะ เหมือนแบบปลาอยู่บนบกอ่ะ มันแบบมันไม่ไหวอ่ะ
ปลาอยู่บนบก
มันจะเป็นลมอ่ะมันเลยแบบ let's go
งั้นรายการเรามี
let
Let's go oh
เซอร์ไพรส์คือเราจะพาเหนือไปเลี้ยงครับไม่ต้องจ่ายเงินเลยเดี๋ยวแบมจ่ายให้นี่
มึงไม่เห็นคุยกับกูเลย
แนมเดินก่อนแนม อ่ะเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ยไป
ทุกคนตอนนี้เรายังหาฮอตพอตไม่เจอเลยอะ
ฮอตพอตอยู่ไหนอ่ะสยามไม่มีฮอตพอตหรอ
ไม่ว่า
หาไม่เจอ
เดินมากี่กิโลแล้วครับทุกคน
กิโลวะ
<laughs> เดินมาจากที่ไหนนะ เดินมาจาก ABK
5 โล ทั้งวันนะมาถึงทั้งวันนะ5 โลแล้ววันเนี้ย 5.8 อ่ะจะ6แล้วอ่ะ
แหนมบอกยังไหวใช่ไหมแหนม
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ๊ยบ อย่าลืมอย่าลืมอะไรอย่าลืม
อย่าลืมกดอะไรวะ กดแล้วกดไลค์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 กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะกดตัง
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ ยบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่